สวัสดีครับน้องๆ พบกับคณิตศาสตร์ช่างฝีมือทหาร 100 ข้อ ข้อที่ 36 โดยพี่อลาดิน 36 พาติว เรามาดูนะครับข้อที่ 36 เขาบอกว่าจากรูปวงกลม 3 วง แต่ละวงมีรัศมี 1 นิ้ว ต่างสัมผัสกันพอดี จงหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงากับพื้นที่ส่วนที่แรงเงาคือตรงนี้นะครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าใด ถ้าน้องๆอย่างที่พี่บอกนะครับ น้องๆไม่เคยฝึกทำโจทย์มานะครับในลักษณะอย่างนี้ ก็จะมองภาพไม่ออกว่าจะคิดอย่างไรนะครับ แต่สำหรับน้องๆที่เคยฝึกทำโจทย์ลักษณะอย่างนี้นะครับ หาพื้นที่วงกลมนะครับ โดยมีพื้นที่แรงเงาที่จะต้องหาสัมพันธ์กับวง สัมพันธ์กับเรื่องของวงกลมนะครับ ถ้าน้องๆเคยฝึกทำโจทย์มาหลายรูปแบบ ก็จะมองในโจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องง่าย ๆนะครับ ก่อนที่เราจะทำโจทย์ข้อนี้ครับ เราลองมาทบทวนครับ ถ้ามีวงกลม 1 รูปนะครับ สูตรวงกลมนะครับก็คือ พาย r กำลังสองถูกไหมครับ โดยที่ r ก็คือรัศมีถูกไหมครับ r ตัวนี้รัศมีก็เท่ากับพาย r กำลังสองกรณีถ้าเราแบ่งนะครับออกเป็น 4 ส่วนใช่ไหมครับ ออกเป็น 4 ส่วน ถ้าพี่ต้องการอยากรู้แค่ส่วนตรงนี้นะครับ แค่ส่วนตรงนี้มันก็กลายเป็นนะครับ มันก็คือแบ่งเป็น 4 ส่วนถูกไหมครับ เอามาแค่ 1 ส่วนมันก็กลายเป็น1ส่วน4พาย r กำลังสองกรณีพี่แบ่งออกมาเป็น 6 ส่วนบ้างนะครับ 6 ส่วนนะครับ มันก็กลายเป็นนะครับ หาแค่ 1 ส่วนใน 6 ส่วนมันก็กลายเป็น1ส่วน6พาย r กำลังสองนะครับ พื้นที่ส่วนที่แรงเงาก็กลายเป็น1ส่วน6พาย r กำลังสองเสร็จแล้วเรามาวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ อันนี้รูปวงกลมรูปแรกจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้2จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ อันนี้3จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็ลากเส้นนะครับ ให้มันสัมผัสกัน ลากเส้นให้มันสัมผัสกันนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ รัศมีมันก็คือตรงนี้ถูกไหมเขากำหนดจุดกำหนดรัศมีเท่ากับ1นิ้ว จากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ มันก็คือรัศมีพี่เอาสีเขียวแล้วจะได้ตัดกันนิดนึง จากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ รัศมีตรงนี้ก็คือ r ถูกไหมแล้วก็จากจุดนี้มาถึงจุดนี้เอาอีกสีหนึ่งแล้วกัน จะได้เห็นความแตกต่าง สีน้ำตาลนะ จุดนี้มาถึงขอบมันเหมือนกันถูกไหมครับ ก็เป็น r เหมือนกัน มันก็จะเป็นทั้งสองฝั่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นรัศมีมันคือ 1 นิ้วนะครับ แต่รูปสามเหลี่ยมที่เราวาดมาแสดงว่าตรงนี้ก็กลายเป็น r นะครับมาถึงจุดนี้นี่ก็กลายเป็น r จะเห็นว่าเป็นไงครับ สามเหลี่ยมทั้งสองทั้ง 3 ด้านนี้มันมีความยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมที่พี่ลากมันก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับสามเหลี่ยมสีม่วงนี้คือสามเหลี่ยมด้านเท่า พี่ทำเป็นสีม่วงนะจะได้เห็นชัด สามเหลี่ยมสีม่วงที่พี่ลากก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่าซึ่งจะมีด้านยาวด้านละ r บวก r ก็กลายเป็น 2r นะครับ จุดกำหนดรัศมีเท่ากับ1นิ้วนะครับเราก็แทนค่านะครับ2คูณวงเล็บ1นะครับเพราะงั้นมันก็ยาวด้านละนะครับ เท่ากับ2นั่นเองนะครับพี่เขาเขียน2ไปนะครับ โดย r เท่ากับ1ถูกไหม r เท่ากับ1นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นรัศมีมันก็ความยาวด้านนี้มันเท่ากับ2นิ้วถูกไหมครับพี่ก็เขียนตรงนี้ใหม่ แสดงว่าความยาวสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยแต่ละด้านจะยาวเท่ากับ2นิ้วเท่ากันหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราพิจารณาพื้นที่ตรงนี้ที่พี่ทำเป็นสีเหลืองนี้ พื้นที่สีเหลืองนี้นะครับ พื้นที่สีเหลืองนี้นะครับกับพื้นที่สีเหลืองนี้ไง มันก็เท่ากันถูกไหม สีเหลืองตรงนี้มันก็เท่ากันถูกไหม พื้นที่สีเหลืองนี้มันก็คืออะไร มันก็คือ1/6ใช่ไหมครับของพื้นที่วงกลม พาย r กำลังสอง สีเหลืองเมื่อกี้นะครับมันก็คือตัวนี้ถูกไหมครับ ที่พี่ให้ทบทวนครั้งแรกมันก็คือ1/6นะสีเหลืองเนี้ยก็ได้เท่ากับ1/6พาย r กำลังสองนะครับเพราะพื้นที่วงกลมเท่าพาย r กำลังสองเราเอามาแค่1ในส่วนนะครับเอามาแค่1ของส่วน6นะครับพาย r กำลังสองมันถูกแบ่งเป็น6ส่วนแต่เรา เอามาแค่1ส่วนมันก็กลายเป็น1/6พาย r กำลังสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้พื้นที่ส่วนที่แรงเงาสีดำเนี่ยนะส่วนที่แรงเงาสีดำนะครับ เพราะนั้นพื้นที่นะครับ ส่วนที่แรงเงาก็คืออะไร เงามันก็คือนะครับก็เท่ากับนะครับ สามเหลี่ยมเนี่ยพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหม สามเหลี่ยมด้านเท่าสีม่วงอ่ะ ไปลบนะครับพื้นที่สีเหลืองถูกไหมครับ พื้นที่สีเหลืองเนี่ยมันก็คือ สีดำจะได้เห็นชัด สีม่วงแล้ว สีเขียวพื้นที่สีเหลืองเนี่ยมันก็คือนะครับ1/6พาย r กำลังสองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ไปลบมีทั้งหมดกี่ส่วนนะ เนี่ยเอาพี่ให้เป็น a เป็น1แล้วกันนะ1 2 3มีทั้งหมด3อันถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ไปลบ3นะครับลบ3อะไร3พื้นที่มันก็คือ1/6พาย r กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องหาก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับกำหนดยาวด้านละ 2 นิ้วถูกไหมครับ สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือ อันนี้น้องต้องจำได้นะครับ พื้นที่นะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เท่ากับ รูท3ส่วน4คูณด้าน ยกกำลังสองนะก็เท่ากับ รูท3ส่วน4คูณด้าน ด้านละ2ถูกไหม ก็คูณ2ยกกำลังสอง ก็เท่ากับเนี่ยรูท3ส่วน4 2ยกกำลังสองเป็น4ตัดกันนะครับ4ตัด4หมดไป เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับด้านเท่าก็เท่ากับ รูท3มาพี่ก็เขียนตรงนี้เท่ากับ รูท3ไว้นะ เสร็จแล้วเราก็มานะครับลบ3 4 1ส่วน6พาย r กำลัง2โดยรัศมีมีค่าเท่ากับ1เนี่ยเราก็แทนค่าตัวนี้เข้าไป นะครับก็กลายเป็น3ในวงเล็บ1ส่วน6ติดค่าพายไว้นะพอโจทย์ติดค่าพายไว้เหมือนกัน3ส่วน6พาย r กำลัง2ก็คือ1ยกกำลัง2มันก็มีค่าเท่ากับ1เราก็ไม่เขียนนะ เสร็จแล้วก็3นะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่3กับ6มันก็ตัดกัน3 1 3 3 2 6เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ที่เราหามาได้ มันเท่ากับพายส่วน2ถูกไหม มันก็คือพายส่วน2เราก็ได้รับพื้นที่ส่วนที่แรงเงาก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือรูท3ถูกไหม เราหาได้เท่ากับรูท3ไปลบนะครับ พื้นที่วงกลมนะที่เราหาเส้นสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองเนี่ย3อันนี้นะครับ มันได้เท่ากับ พายส่วน2ตอนนี้เราก็ได้กับคำตอบแล้วนะก็พื้นที่ส่วนที่แรงเงาก็มีค่าเท่ากับนะครับ พื้นที่ ส่วนที่แรงเงา ไม่ยากนะครับน้อง ก็เท่ากับรูท3ลบ พายส่วน2หน่วยเป็น ตารางนิ้ว เราก็ดูข้อไหนเป็นรูท3ลบพายส่วน2ก็ตอบข้อนั้นก็คือข้อ ที่2นะครับตอบรูท3ลบพายส่วน2ง่ายนะครับน้องเพียงแต่ว่าเราต้องรู้หลักการน้องๆลองไปฝึกทำดูนะครับ